ป๊บนึง
ใต้ผ้าห่ม แล้วปกติเขาทำอะไรกันใต้ผ้าห่มอะ ไม่รู้ ไปเดาเอา บางอย่างเราต้องจินตนาการนะ
จำได้จำได้
<laughs> เราทำอะไรวะใต้ผ้าห่มอะ
นั่นน่ะดิ ไม่รู้
จำไม่ได้หลับ
จำไม่ได้จริงภาพตัดแล้วก็เป็นความเคยชินเท่านั้นเอง
เออแบบหลับไม่รู้เรื่องเลยครับ ไม่รู้ ไม่รู้หลับอยู่ไม่เห็นเหรอ นอนแข็งเป็นท่อนไม้เลย
อะไรแข็งแข็งแป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึง อะไรแข็งแข็ง
ตัว
อ๋อหมายถึงว่าตัวแข็ง
ตัวแข็งเลย
อ๋อโอ้โหเมื่อกี้ไม่ได้ยินแค่คำว่าแข็งไง
ไม่ขยับเลย
ฮะ
ฮะ จินตนาการเอาเองใช่ <laughs> เก่งมาก ฉันว่านะใต้ผ้าห่มอ่ะ เขาน่าจะมีหมอนข้างมากั้นแหละเขาคงไม่นอนใกล้กันขนาดนั้นหรอก เอา อาจจะมีหมอนข้างก็ได้เธอ <laughs>